สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับก็ นะครับ วันนี้นะครับก็ Bike Everything นะครับก็มานะครับแชร์เทคนิคนะครับ เลือกรถเข้าทางร้าน หรือเข้าทางเพจ Bike Everything เนี่ยอย่างไรนะครับ ก็อันดับแรกนะครับผมจะขอขอบคุณก่อนเลยนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็เข้ามาติดตามกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้ติดตามบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงน้อยอยู่นะครับ แต่อยากให้มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับเรา ขายทาง YouTube เป็นหลักนะครับ ต้องขอบคุณ YouTube ด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็โทรเข้ามาถามเรื่องรถนะครับอ่ะโอเค วันนี้เรามาทำอะไรนะครับ วันนี้นะครับเรามา เข้าในส่วนของ Bike Everything Checking นะครับ ก็คือเราจะมาแนะนำวิธีนะครับ เลือกรถนะครับ เข้าในส่วนของ เพจหรือเข้าในส่วนของ Bike Everything เนี่ยเลือกรถยังไงในการรับเข้านั่นเองนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ยังไม่ใช่ Bike Everything on Sale นะครับ หรือว่ายังไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่าที่เข้ามาครั้งนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำการเก็บรายละเอียดเลยนะครับ แต่ว่าทาง Bike Everything เนี่ยทำการตกแต่งไปบ้างเล็กน้อยแล้วแหละนะครับ ก็ มาแนะนำเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับก็เป็น Interceptor นะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยซึ่งไปรับรถจากลูกค้ามาเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็ เข้ามาใหม่ๆเลยก็อยากจะแชร์นะครับ ว่าทาง Bike Everything เนี่ยไม่ได้รับทุกรุ่นนะครับ แต่ว่าก็รับเฉพาะรถที่มันน่าจะเป็นไปได้จริง ๆ นะครับ แล้วก็คนซื้อไปเนี่ยไม่ได้รู้สึกลำบากใจที่จะต้องซื้อจากทาง Bike Everything เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ในส่วนของคันนี้นะครับทาง Bike Everything เนี่ยมีวิธีในการเลือกซื้ออย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะดูเล่มก่อนเลยนะครับ เล่มรถนะครับ ซึ่งวันนี้ไม่ได้เอาเล่มรถมาให้ดูนะครับอาจจะต้องขออนุญาตนะครับ ไม่พูดถึงเล่มรถมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าอาจจะสงวนสิทธิ์ให้คนซื้อนะครับ ให้เขาได้ไป ซื้อนะครับ จะพูดรายละเอียดเต็มๆใน Bike Everything on Sale อีกทีนึงนะครับ จะดูเล่มรถเลขเครื่องกับเลขโครงนะครับว่า มีการตรงกันหรือเปล่ากับในเล่มนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ กับการซื้อรถบิ๊กไบค์มือสองนั่นเองนะครับ ก็ทำการเช็คนะครับว่าตอนนี้กี่มือแล้วนะครับ2นะครับรถเนี่ยเลขเครื่องเลขโค้งเนี่ยตรงกันหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับInterceptor 650 คันนี้นะครับ ของทางค่าย Royal Enfield เนี่ยก็ นะครับในส่วนของเลขโครงนะครับสำหรับ Interceptor เนี่ยผมจะอาจจะยึดตรงนี้นะครับ nameplate ตรงนี้เป็นหลักอาจแต่อยากจะไม่ได้ระบุชัดเจนให้นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นสิทธิ์ของผู้ซื้อคนใหม่นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็เลขเครื่องเนี่ยอาจจะอยู่ใต้กอง อาจจะอยู่บนกองตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการตรวจเช็คนะครับว่ามีเลขโครงหรือเลขเครื่องเนี่ยที่ตรงกันหรือเปล่านั่นเองนะครับ ถ้าตรงกันเนี่ย first checking เนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่จะดูต่อมานะครับก็คือ การสันนิษฐานนะครับ ถ้าเลขเครื่องเลขโครงตรงกันแล้วนะ สิ่งแรกที่เราทำคือผ่านไปแล้ว สิ่งที่2นะครับ ก็คือ การสันนิษฐานว่ารถคันนี้จะต้องล้มมานะครับ คือผมอาจจะไม่ได้ bias นะครับ ในส่วนของลูกค้านะครับ เราอาจจะต้องขออภัยลูกค้าที่ไปซื้อรถด้วยนะครับ แต่ในใจผมคิดไว้เสมอนะครับว่ารถล้มมาหรือเปล่านะ อะไรอย่างนี้ หรือว่ามีอุบัติเหตุหรือพลิกคว่ำจมน้ำหรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่ได้มีความเห็นแก่ตัวที่ว่าจะต้องนะครับ คิดแบบนั้นซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าในส่วนของคนที่จะมาซื้อรถผมเขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับ ผมต้องคิดแทนผู้ซื้อด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ bias นะครับ หรือคิดไปเองในส่วนของ คิดในทางด้านลบในส่วนของรถของใครของเขานะครับ เพราะเขาก็รักรถของเขานะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น แต่ว่าผมขออนุญาตคิดไปทางด้านนั้นก่อนนะครับ ผมก็จะมาไล่เช็คนะครับ รอบคันนะครับ โดยที่จะดูจากข้างหน้าก่อนนะครับ พอดูจากข้างหน้าเนี่ย ถ้าด้านหน้าตรงนะครับ โอเค ซึ่งคันนี้ค่อนข้างตรงนะครับ ตรงเลยแหละนะครับ เพราะว่าไม่เคยล้มมานะครับ เพราะว่าทาง Bike Everything เนี่ยเช็คกันแล้วนะครับ ตรงนะครับ ดูจากอะไรบ้าง ดูจาก แกนโช้คด้านหน้านะครับ ดูจากล้อด้านหน้านะครับ ดูจากแฮนด์ด้านหน้าซ้ายและขวานะครับ ดูจากไฟเลี้ยวนะครับ โอเค แล้วพอเราดูด้านหน้าเสร็จนะครับ เราก็จะไปดูด้านหลังนะครับ พอเราดูด้านหลังเสร็จแล้วเนี่ย องค์ประกอบที่วัดเนี่ย ถึงมันจะเราขาตั้งขาตั้งไม่ได้ตั้งขาตั้งคู่นะ แต่จริงๆต้องตั้งขาตั้งคู่นะครับ ตอนที่เราไปดูเนี่ยเราตั้งขาตั้งคู่ แต่เนี้ยจะเป็นการเซิร์ฟหรือสาธิตนะครับ สาธิตให้ดูก่อนเฉยๆนะครับ ก็คือตรงนะครับทางหน้าและหลังนั่นเองนะครับ คือรถคันนี้ยังไม่ได้มีการตัดต่อแบบเบี้ยวนะครับ หรือมีแบบชนแบบพลิกคว่ำแบบขนาดแรงต้อง ตั้งศูนย์รถใหม่ต้องทำใหม่ หรือเขาแอบโกงเราใหม่นะครับ อันนี้ไม่มีนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่สามารถจะบอกเราได้ว่ารถคันนี้ชนมาหรือเปล่านะครับ ก็คือการดู mark นะครับ นะครับ mark ก็จะอยู่นะครับ mark ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ mark นะครับ ถ้ามันมีการชนมาไม่ว่าซ้ายหรือขวานะครับ mark ตรงนั้นก็จะลบเลือนไปนะครับ หรือมีการสร้างขึ้นใหม่นะครับ mark ตรงนั้นก็จะหายไปนะตรงนี้นะครับเขาเรียก stopper เนาะ นะครับ อ่ะโอเคคันนี้ซึ่งไม่มีนะครับ stopper เดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น stopper ใหม่เนี่ยอาจจะมีการรอยเชื่อมขึ้นมานะครับ หรือว่ามีการเป็นสนิมนะครับ เพราะว่าการทำสีใหม่นั่นเองนะครับ แต่คันนี้ไม่มีนะครับ โอเค2ได้ไปแล้วนะครับ3นะครับสันนิษฐานนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับจะต้องมาทางซ้าย อาจจะสไลด์ทางด้านซ้ายนะครับ เราก็จะดูตุ้มปลายแฮนด์นะครับ ดู เบรกนะครับ ตุ้มเบรกนะครับ ตุ้มปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของ เซฟโค้งนะครับ ซึ่ง ไม่มีนะครับ ยังไม่มีให้เห็นนะครับ ว่าเขาเคยล้มสไลด์มานะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าถ้าล้มทางด้านซ้ายเนี่ย สิ่งที่จะโดนก่อนก็คือ เบรกนะครับ ตุ้มปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็ในส่วนของสิ่งที่อยู่ในด้านซ้ายหมดเลยนะครับ อันนี้อาจจะพับไปได้อาจจะไม่มีปัญหา แต่ว่าเรื่องเกียร์ เรื่องขาตั้งคู่ เรื่องพักเท้าหลังเนี่ยจะต้องมีแล้วนะครับ แต่คันนี้ไม่มีนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะครับ แล้วคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานด้วยนะครับ ซึ่งให้หลายๆคนเนี่ย เห็นภาพนะครับ ตอนที่เรารับเข้ามา ไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดนะครับ ของแต่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเป็น Bike Everything on Sale แล้วกันเนาะพร้อมกับราคานะครับ หลังจากเราสันนิษฐานทางด้านซ้ายแล้วเราก็มาสันนิษฐานทางด้านขวาบ้างนะครับ ก็ เริ่มจากด้านหน้าเหมือนกันนะครับซ้ายขวานะครับ ไฟเลี้ยวมีอะไรไหมไม่มีนะครับ รอยสไลด์ไม่มีนะครับ ตุ้มปลายแฮนด์เงานะครับ มือเบรกเงานะครับ มือคลัตช์เงานะครับ ขออภัยนะฝั่งนู้นเรียกผิดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตุ้มปลายแฮนด์เนี่ยทางด้านประกับคันเร่งเนี่ยด้านคันเร่งเนี่ยยัง เงาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้โดนอะไรนะครับ โอเค มาในส่วนของทางด้านข้างบ้างนะครับ ทาง Interceptor เนี่ยก็จะมี แคร้งด้านข้างเนี่ยที่ใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดอุบัติเหตุจะหนีไม่ได้ก็คือทางท่อกับทางแคร้งนะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะ เงามาก มันไม่มีนะครับในส่วนของความล้มนะครับ ยังไม่มีในส่วนของการล้มหรือชนนั่นเองนะครับ มาดูทางด้านหลังนะครับ เช่นกันนะครับ ยังไม่มีนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ โอเค เราได้ 3-4 ส่วนไปแล้วนะครับ ก็คือสันนิษฐานว่าไม่ว่าล้มซ้ายหรือขวานั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ยังไม่มีล้มทั้งซ้ายและขวาเพราะเราดูแล้วนะครับ แต่ถามว่านะครับ ล้มแปะเนี่ย เรารับได้ไหมนะครับ จริงๆเนี่ย รับได้นะ ถ้าไม่ได้ล้มหนักมาก เป็นการล้มตอนล้างรถตอนอะไรเนี่ย เพราะว่าน้ำหนักรถที่เยอะเนี่ย จริงๆมันก็จะมีล้มบ้าง เข้าใจเขาเข้าใจเรานะครับ ไม่ใช่เราจะไม่ซื้อเลย มันก็ไม่ใช่นะครับ ไปถึงที่นะครับ ไปกดอย่างเดียวเลย มันก็ไม่ใช่นะครับ ซึ่งทาง Bike Everything เนี่ยจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ นอกจากว่านะครับ จะมีลูกค้านะครับ บางท่านที่ไม่บอกนะครับ ว่ารถของเขาเป็นยังไง ให้เราไปดูเองนะครับ เราวิ่งไปดูเนี่ย เราก็จะบอกว่าเรารับไม่ได้นะครับกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เราก็จะขออนุญาตไม่ซื้อนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบนั้นนะครับ โอเคนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านนอกภายนอกเนี่ยคือไม่มีปัญหาแล้ว มาดูในส่วนของด้านในเครื่องบ้างนะครับ คือสิ่งสำคัญนะครับของเครื่องยนต์คือ marker นะครับ คือ mark ต่างๆนานานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหัวเทียนนะครับ ว่าเคยเปลี่ยนมาไหมนะครับ จะเป็นในทางด้านของหัวฉีดนะครับ มีการเคยเปลี่ยนมีการเคยถอดไหม ถ้ายังเห็น mark เดิมแบบนี้นะครับ ก็ถือว่ายังโชคดีนะครับ ยังพอให้เห็นบ้างนะครับเพราะรถปี 2020 เนี่ย ซึ่ง mark มันจะไม่ได้หายหนีไปทั้งหมดนะครับ คือเครื่องเนี่ยค่อนข้างใหม่มากๆนะครับ เราดูด้วยตาตัวเองก่อนเลยเราจะรู้นะครับ แล้วน้ำมันเครื่องเนี่ยยังใสน้องอยู่เลยนะครับ หมายถึง ตามแมวของน้ำมันเครื่องเนี่ยยังค่อนข้างใสอยู่เลยนะครับ มาดูทางด้านนี้บ้างเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะ ยังไม่เคยมีการแกะนะครับ หมายถึงแกะยกเครื่องนะครับ หรือทำการเปลี่ยนเครื่องมานะครับ เพราะว่าเลขเครื่องเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำการยืนยันให้เราได้นะว่ารถคันนี้เป็นรถที่ไม่ได้ ทำการยกเครื่องมานะครับ โอเคนะครับ ก็เราก็ไปดูนะครับ ซึ่งอย่างคันนี้วิ่งมา 3,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ เขาต้องมีการเช็ค 500 โลแรกนะครับ Interceptor จะมีการเช็คแบบนี้นะครับ 500 โลนะครับ ต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นแล้วนะครับ แล้วก็ 5,000 โลเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปให้เขาเช็คนะครับในอุปกรณ์ส่วนควบนะครับ คุณจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือไม่เปลี่ยนเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ แต่ทางศูนย์ Interceptor เนี่ยแนะนำว่านะครับ ถ้ารถไม่ได้ใช้เนี่ย 6 เดือนนับนะครับ 6 เดือนนับนะครับ ก็ อายุของน้ำมันเครื่องเนี่ยถ้าทางศูนย์แนะนำนะครับก็คือ 6 เดือนเนี่ยคุณก็จะต้องได้เปลี่ยนอีกแล้วนะครับเขาก็จะแนะนำแบบนี้นะครับ แล้วต่อไปก็คือ 10,000 กิโลนะครับ ก็ run ไปเรื่อยๆนะครับ ตาม book service นั่นเองนะครับ ผมก็จะดู book service นะครับ กับเลขไมล์นะครับ ควบคู่ไปด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับที่ผมไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยนะครับ ก็คือนะครับ การดูรถไม่ใช่ดูแค่ผมคนเดียวนะครับ หรือว่าทาง Bike Everything เนี่ย ทำการดูอย่างเดียวนะครับ ทาง Bike Everything นะครับ ถ้ารถใหม่ๆนะครับ คันนี้ปี 2020 วิ่ง 3,000 โลนะครับ จะนะครับนำไปเข้าศูนย์ให้ศูนย์บริการช่วยเช็คให้ด้วยนะครับ ซึ่งทาง Bike Everything เนี่ยก็จะนำรถคันนี้นะครับ ไปเข้าศูนย์บริการนะครับเพื่อที่จะให้ทางRoyal Enfield นะครับ มาทำการ service นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรองน้ำมันเครื่องหรือต่างๆนานาให้เขาช่วยที่จะให้ ตรวจสอบรถคันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ออกใบ service นะครับจากศูนย์นะครับ จากศูนย์ Royal Enfield นะครับ เป็นของแท้นะครับ ออกมาให้กับ ทางผมแล้วผมก็จะเอาไปให้กับผู้ซื้อท่านใหม่ให้เขาเกิดความมั่นใจว่ารถคันนี้ไม่ได้กอไมล์นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับจะ ดูจากสภาพรวมเนี่ย ก็จะรู้เลยว่ารถเนี่ย มี การมีเก่าไหมหรือไม่เก่านะครับ ก็จะเห็นได้ชัดนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าไม่เป็นในรูปแบบนั้นนะครับ เพราะว่าการกอไมล์เนี่ยคือการ หลอกขายให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ
เพื่อที่จะไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ ตัด นะครับมายังตอน ที่เรากำลังจะไปศูนย์ Royal Enfield พิษณุโลกนะครับ เพื่อที่จะให้ทางศูนย์เนี่ยช่วยดูให้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ การเช็ครถให้เราด้วยนะครับ เพราะว่าทางศูนย์เนี่ยเขาก็จะมีความชำนาญนะครับ ในการตรวจสอบรถของแต่ละรุ่นนะครับ ซึ่งรถคันนี้ไมล์น้อยและรถที่เข้ามานะครับ ถ้าเป็นไมล์น้อยๆเนี่ยทางเราจะช่วยให้ศูนย์นะครับ ช่วยทำการตรวจสอบให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ในเงื่อนไขของ Bike Everything Checking นะครับ หรือเป็นเงื่อนไขของการนำเข้ารถของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยทาง Bike Everything เนี่ยไม่เคยคิดกับลูกค้าเพิ่มนะครับ แล้วก็เป็นการ ทำให้รถเนี่ยสภาพ 100% พร้อมขายด้วยนั่นเองนะครับนะเรามาถึงศูนย์ Royal Enfield สาขาพิษณุโลกแล้วนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือด้านหน้ามือของเรา ด้านหน้าของเรานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ ทางศูนย์นะครับก็จะมีความเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ชำนาญของแต่ละรุ่นนั้นๆนะครับ ซึ่งคันนี้เป็นรถที่ไมล์น้อยนะครับ ก็จะทำการเข้าศูนย์นะครับ เพื่อที่ให้ทางศูนย์เนี่ยตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วก็ทำให้รถเนี่ยพร้อมที่จะทำการใช้งานนะครับ ไปถึงมือลูกค้าอย่าง เขาเรียกว่า 100% นั่นเองนะครับ และรถมือสองเนี่ยผมจะทำแบบนี้เกือบทุกรุ่นนะครับ
สวัสดีครับ
เพราะว่า
เอา Interceptor มา service อะครับ
จะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ต่อจากเราไปเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปทำอะไรมากนั่นเองนะครับ
เอารถมา service พี่ในนั้นหรือเปล่า อ๋อมาจะว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานแต่
แล้วก็
พอดีไม่ได้เข้ามาช่วงเย็นก็เลยมาช่วงเช้า
และจริงๆหลายๆร้านก็ทำแบบนี้นะครับ หรือหลายๆเพจเนี่ยจะทำแบบนี้นะครับหรือบางทีเพจบางเพจเนี่ยก็อาจจะทำการซ่อมหรือว่า service เองนะครับ
ใช่ใช่ ออกไปข้างหลังนู้นนะฮะ
แต่ว่าถ้ารถไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับ ผมก็จะให้ศูนย์เนี่ยช่วย warranty ให้อีกแรงหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูนะครับ ก็โดนไป 2,800 กว่าบาทนะครับ ก็ในส่วนนี้นะฮะไม่มีการคิดหรือบวกเพิ่มให้กับลูกค้าที่จะมาซื้อ ผ่านทางเพจผมนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ทำให้ผมนะครับมั่นใจนะครับที่จะขายรถนะครับที่มีเลขไมล์น้อยๆนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยเกือบ 100% ซึ่งเป็นรถมือสองผมก็ โอเคแล้วครับ ครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์
นะครับ
กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ